สวัสดีค่ะพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายเตหรือว่าป้าเตค่ะ เพิ่นฝันค่ะ ฝันว่าผีค่ะ มานั่งเฮียงข้าง เอาปืนมาให้กระบอกหนึ่งค่ะ เอาปืนมาให้บอกหนึ่ง เพิ่นกระบอกเป็นโตเนาะค่ะ ป้าแตหรือว่าคุณยายเตสิให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมทางบ้านแนวใดกาไปเบิ่งไปฟังเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของป้าแตค่ะ สวัสดีค่ะป้าแตค่ะ
สวัสดีจ้าบ่สุผู้สุคนลูกเอ้ยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะป้าแตค่ะ
สวัสดีค่ะป้าแตสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของป้าแตเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันไปแนวใดก็แจ้หรือว่าเว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังนำกันเลยค่ะป้าแตค่ะ
ไอ้เมื่อคืนนี่เนาะคือคือว่ามันฝันคือบ่ฝันเนาะ
ค่ะ
นั่งอยู่เรือนนั่นนะนั่งเล่นอยู่ของบ่สำบายเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นั่งเล่นอยู่ ผู้ชายผู้นั้นจักมันมาแต่ทางไหนชัดแชทเลย
เสียงดังบ่
เออเสียงมันมานั่งเฮียงลง
เสียงดัง
ค่ะ
เออมันนั่งเฮียงลง
ดังแสดแสดมา
มาเลยก็เลยแงกเบิ่งก็เลยถามมันว่ามาหยัง มันบ่สู้หน้าเด้มัน
เพิ่นก็
บ่สู้
ปีนหน้า
เพิ่นบ่แนม
หน้า
บ่
เบิ่งหน้าเลยบ่
บ่มันก็มันก็ปีนหน้าหนี
อืม
ทางนี้ก็อยากเห็นหน้ามันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มามาหยัง แต่ว่าคนนั่นเครื่องคนน่ะล่ะห้าสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
มันก็เลยว่า เอาอันนี้มาไว้ให้ใช้มันว่าบ่เคยฝันจักเทื่อแนวนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้อิหยังล่ะก็เลยแงกมามันก็แงกหนี
ค่ะ ค่ะ
มันก็เอามันเอาปืนมาให้
อ๋อ
เอาปืนมาให้
เออเอาปืนมาให้เฒ่าปานนี้แล้วบ่เคยมีฝันเนี่ยจักเทื่อนะ
ปืนหยังล่ะเพิ่นเอามาให้
ว่าแม่นปืนแจ๊บนั่นล่ะมันบ่ใหญ่บ่น้อยเนาะ
เป็นของจริงหรือปืนขนม
ปืนจริงนี่เดี๋ยว
ปืนจริงๆอ๋อ
เลื่อมมาบๆเลย
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยว่าอุ้ยบ่เอาหรอกแม่ใหญ่ย้านตำรวจจับบอกมันนั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยว่าบ่จับหรอกเอาไว้ใช้ไว้ให้ยิงนกมันว่า
อื
อื
อุ้ย
ม
มค่ะ
แม่ใหญ่บ่เคยยิงนกจักเทื่อไดว่าเนาะบอกมันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอาเมื่อซาซะไปใช้ก็เอาไปบอกมันนั่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้มันก็ว่าบ่เอาไปหรอกมันว่า เอาไว้ให้ใช้เอาไว้ยิงนกเอาไว้ใช้ในครอบครัวมันว่า
อื
อ๋อ
ก็แงกไปค่อยแงกไปเรื่องเรื่องแน่มึงหน้ามันเนาะ
ม
ค่ะ
ค่ะ
มันบ่ให้เห็นหน้า
อ๋อ เพิ่นเพิ่น
มันมันบ่ให้เห็นหน้าเลย
เพิ่นลี้หน้า
เออมันมันให้เห็นแต่โตแต่ว่าคันเฮาแงกไปจังซี่มันก็ฮู้ไปคือมันคือกันนะ
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
มันก็ไปเพราะมันคือกัน
แต่ว่าแม่นคนแถวเฮาบ่
โอ้ย บ่คุ้น บ่คุ้นหน้าเลย บ่เห็นเลย บ่เห็นหน้ามันเลยนะ
อืม เพิ่นเป็นผู้ชายบ่
ค่ะ
ผู้ชาย
แต่ว่าตอนแขกแขกมานั่นก็ก็บ่เห็นแม่นบ่
บ่เห็นมันแซดแซดมา ก็เลยแยกไปเนาะ ก็เลยถามมันว่า มาหยัง มันก็มานั่งเรียงลงเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยแนมเบิ่งมัน เฮ้ย มันไผน้อ สิลุกหนีก็ลุกบ่ได้นะ
อืม
คิดว่าแม่นแม่นคนบ่
เป็น
คิดว่าบ่แม่นคนดอก บ่แม่น
เพราะว่ามามาก็บ่ให้ซุ่มให้เสียงเนาะ
บ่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 ให้สุ้มให้เสียงหยังเลย
แซดบัดเดียวก็นั่งลงเลย
มันว่า มามันก็นั่งเปาะแปะลง มันก็ว่า เอาปืนมาไว้ให้ยายใช้ไว้ยิงนก มันว่า
ค่ะ ตอนตอนมานั่นก็บ่เห็นบ่เห็นเป็นโตมา
บ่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 
แซดลงก็งวกเบิ่งทางข้างก็แม่นปินหลังใส่กัน
มันสิแซดๆมา มัน มันนั่งลงทางข้างก็เลยแยกเบิ่งมันเนาะ
ค่ะ
หากแม่นคนอยู่หากจักแม่นไผ
ค่ะ
อายุมันนั่นประมาณห้าสิบขึ้นแหละ
อืม
ก็เลยสอมันบาดนี้ว่า บักหล่าสิไปไส เอาปืนมาให้ใช้มันว่า แม่ใหญ่บ่มีปืนมันว่า
ค่ะ
เพิ่นเอามาให้จักกระบอกคะคุณ
ค่ะ
อันเดียวลูกอันเดียว
ยาย
หากงามงามบ่ใหญ่บ่น้อย
มาให้บอกเดียว
ปืนแจ๊บความงามนั่นน่ะ
ค่ะ
ก็รู้อยู่ว่าปืนแจ๊บ บัดนี้ก็เลยถามมันว่า เอามาให้แม่ใหญ่เฮ็ดหยัง แม่ใหญ่บ่อยากใช้ย้านนั่นน่ะ
ค่ะ
ในใจนี่ย้านตำรวจนั่นน่ะ
ค่ะ
ย้านตำรวจ
ก็ได้เอาไว้บ่
เอาไว้ เอาไว้
มัน เขาก็บ่ยอมแม่นบ่ค่ะบ่เอา
เขาก็บ่ยอม บ่ยอมเอาเมือ เขาเอามาให้ใช้
ค่ะ
บัดนี้มันก็เลยว่า ยายมันว่า ซื้อเอาเลย มันว่านะ
ค่ะ
ซื้อเอาหยังล่ะว่า ค่อยเว้านำมันนะแต่ว่าในใจก็รู้แล้วล่ะว่าอันนั้นน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ ว่าบ่แม่นคน
ค่ะ
เออ ว่าบ่แม่นคนว่าแม่นจักได้ก็ผีแล้วล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คันสิลุกหนีเจ้าของก็ย้านมันคือกันนะ
ผีเนาะ
ค่ะ
ผีคักๆแหล้วเนาะก็
ผีผู้ชายเนาะ
เออ บัดนี้ลุกขึ้นมาเนาะ โอ้ย ก็หลับลงไปอีก ม้อยลงไปอีก
ค่ะ
มันก็เลยบอกว่า ยายซื้อเอาเลยมันว่า
อืม
แปดห้ามันว่า
อื
แปดห้า
ม
แปดห้าแปดเก้าเด้อมันว่า
แปดห้าแปดเก้า
อืมค่ะ
จ้ะมันบอกเท่านี้ บาดมันก็เลยว่าสิเมือดอกมันว่า
อืม
จักมันไปทางไหนบาดนี้
บอกแล้วเพิ่นก็หายหนีบ่
หายไปเลย
ออกไปเลยบ่ได้ยินเสียงสูมเสียงซ้ำเสียงหยัง
อ๋อ ค่ะ
ปืนยังยังบ่คะคุณยายบัด
ปืนก็ยังมันเอาไว้ให้
ก็อยู่ทางข้าง
ก็ยังคือเก่า
ก็ยังคือเก่ายายก็กำเอาอยู่
อืม
กำเอาก็เอาขึ้นมาเบิ่งเนาะ ยายก็แฮ่งย้านแนวนั้นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็ว่า แปดห้าแปดเก้าเด้อมันว่า
แปดห้าแปดเก้า
อืม
จ้ะ มันก็บอกเท่านี้ บัดนี้จักมันออกไปทางไหน
บ้านนี้หลัง
เว้าแล้วเพิ่นก็หายหนี
ไปเลย
หลังจากหันนั่นงวกมาบ่เห็นน่ะ
บ่ บ่เห็น
แนวนี้ก็ผีคักๆเนาะ
บัดนี้ ผีแล้ว ก็รู้ว่าผีคักก็สิรู้ว่าผีคักบ่ ไก่ไก่มันขันเนาะมันสิแจ้งแม่นบ่บาดนี้
ค่ะ
ค่ะ
มันสิตีสี่ตีห้าแล้ว ลุกขึ้นมาฝันตัวนี่ว่าหากบ่ได้นอนอยู่เรือนเจ้าของหรอกไปนอนอยู่เรือนหลานน่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ
อันมันก็มีแต่ว่าแปดห้าแปดเก้าเด้อมันว่า
อื ม
มันบ่บอกหลายคำเลยบักนี่
ค่ะ
คนครึ่งคนแล้ว
อืม
ห้าสิบกว่าแล้วแล้ว
เพิ่นเป็นผีผู้ชายเนาะ
ค่ะ
หากผู้ชาย
ค่ะ
ย้ำเลยแม่นบ่แปดห้าแปดเก้า
มันย่ำเลย ย่ำสองสามขวบมันก็เมื่อเลยจักมันเมื่อทางไหนมันบ่ให้เสียงเลย
อืม แต่ว่าบัดเพิ่นเมือนี่เพิ่นหายหนีแม่นบ่ บ่เห็นจักไปทางใด
หายไปเลย จักบ่ฮู้แต่ว่ามันมานั่นได้ยินเสียงมันมาทางนั้นอยู่
ค่ะ
หลังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาเจ้าของก็เลยเบิ่งว่าอุ้ยมันไผล่ะนี่มานั่งเฮียงว่านะ
ค่ะ
อืม
บัดนี้มันสิเมื่อมันบอกเท่านั้นก็ไปเลย
ค่ะ
มันก็ไปเลยยายก็ใส่ผ้าถุงตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
นั่งเว้านำมันดีๆนี่ล่ะ
อืม
ก็เทิงย้านมันแหน่เทิงอยากเว้าแหน่หั้นนะ
ค่ะกระเทิงบ่อยากได้ปืนปานใด
ค่ะ
บ่อยากไล่แล้วย้านเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันเอาให้ก็เลยจำเป็นก็เอาแล้ว
อืมแนว
แต่ว่า
บ่เคยใช้เนาะ
เออบ่เคยใช้บ่เคยบาย
แต่ว่ามันก็บ่แล้วเนาะ
ค่ะ
งามไรบ่ใหญ่ไรปืนน่ะ
อืม
งามกำลังบอกมันสิซ้ำขาอันนี้ล่ะ
ค่ะ
ก็เลยบอกให้เอาเมื่อมันก็ว่าบ่เอาเมื่อหรอกเอาไว้ใช้มันว่า
ค่ะ
อืม
เอาเอามาให้แล้วมันว่า
ค่ะ
มันก็บ่เอาอีหลี
ค่ะ
ก็เมือแต่ตัวเพิ่น
บ้านนี้คุณยายว่ายันตำรวจจับบ่จับดอก
บ่จับหรอกมันว่าเอามาไว้ยิงนกมันว่า
อืมค่ะ
ทางนี้ก็เลยว่ายิงนกไสล่ะกูคือบ่เคยยิงปืนจักเทื่อมันก็บ่ปาก
ค่ะ
บัดมันสิเมื่อมันก็ลุกจักมันไปทางไหนแล้วบาดนี้
บ่เห็นเลยเนาะผีเนาะ
ผีคักๆเออผีคักๆผีแล้ว
แบบนี้คือว่าผีแล้ว ค่ะ
ลุกขึ้นมาก็ไกลคันเนาะมันเป็น
ค่ะ
ค่ะ
กลางคืนเนาะ
ค่ะ
ก็คิดว่าผีคักๆแล้วบาด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะมันบอกเท่านี้ล่ะ
ค่ะบ่เป็นปริศนาเป็นโตเลยเนาะ
ค่ะ
บ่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 แต่มาทีแรกมานั่งเฮียงอยู่มันเอาปืนมาตั้งไว้ทางข้างจั่งซี้บาดนี้มันก็ว่าเอามาให้ใช้มันว่า
มานี่มาบ้านบ่คะคุณยาย
ยายนั่งอยู่หน้าอันนั้นมันมาบ้านเลย
มานั่งใน นำ ในบ้านนำเลย
นั่งอยู่บนโต๊ะนั่น
ค่ะ ค่ะโต๊ะหน้าบ้านเนาะ
นั่งอยู่โต๊ะ เออโต๊ะโน้ตกกขาน่ะ
บ้านเลขที่เท่าใดคะคุณยาย
ไอ้หนึ่งสี่หนึ่งนี่แหล้ว
หนึ่งสี่หนึ่ง
บ้านเลขที่หนึ่งสี่หนึ่ง
เพิ่นมาผู้เดียวบ่คะ
มาผู้เดียวหมอนี่ก็บ่แม่นคนขี้ร้ายปานใดดอกหมอนี่คนไคแน่อยู่แต่ว่าบ่แม่นก็บ่เฒ่าบ่หนุ่มประมาณเบิ่งแล้วห้าสิบคนห้า
ค่ะ
ค่ะ
สิบปีหมอนี่ห้าสิบปี
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ชัดเจนเนาะ
อย่ามันบอกชัดเจนอยู่มันมีแต่ว่า
คุณยายเนาะ ค่ะ
แปดห้าเก้าเด้อมันว่า
ค่ะ
มันก็บอกเท่านั้น มันบ่ย้ำหลายเทื่อเดะมันย้ำ
ค่ะ
อืม
สองเทื่อ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็
แปดห้าเก้า
จ้ะ
อืม ก็ตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะคุณยายเนาะ
จ้ะตัดหน้าตัดเอา ผู้ฟังเอ้ยมัน
ค่ะบ้านเลขที่ก็ หนึ่งสี่หนึ่ง เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ปืนกระแปดแล้วเนาะเพิ่นสิย้านแปลบ่เป็นนะ
ค่ะ แต่ว่าคัน เอฟ ซี อยากเอา แปดศูนย์ กันไว้ก็แล้วแต่เนาะคุณยายเนาะเพราะว่าผีนี่ก็ศูนย์
แล้วแต่จ้ะ
แต่ว่าพูดถึงว่าตัวเลขนี่คือเพิ่นให้แบบจะ ๆ แล้ว
ให้แล้ว
ค่ะค่ะ
ก็
ให้แล้ว
เอาตัวนี้ล่ะค่ะ แปดห้าเก้า เนาะคุณยายเนาะ
จ้ะ
สำหรับเรื่องราว
ก็ก็จักสิแม่นบ่แม่นน้อบ่รู้เนาะ
ค่ะ เว้านำความฝันเนาะคุณ
ค่ะค่ะ
เออเว้านำความฝันเมื่อคืนนี้เลยอันนี้
ยายเนาะ ค่ะ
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 เมื่อคืนนี่ล่ะใหม่ใหม่เลย
ค่ะ เรื่องราวความฝันก็มีส่ำนี้เนาะยายเนาะค่ะ
จ้ะมีส่ำนี้ล่ะมีส่ำ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณตัวเลขแนวทางของคุณยายเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ขอบคุณค่
ค่
ขอบคุณ
ะ
ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะมาสรุปตัวเลขของป้าแต่เนาะค่ะ ผีเอาปืนมาให้ค่ะ บอกเลขเป็นโตค่ะ แปดห้าเก้า แปดเก้า แปดห้าค่ะ บ้านเลขที่ของเพิ่น หนึ่งสี่หนึ่งค่ะ สิบเจ็ดมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงสำนีคลิปหน้า พอกันใหม่โศกโศกหมันหมานลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของป้าแต่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ